ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาประดู่ประชายะลานะคะ ดิฉันนางสาวสีตีสารอ มุสาค่ะ
ดิฉันนางสาวดาลีณ่า อาลีค่ะ
ดิฉันนางสาวฟิตริยายูโรค่ะ
กับผมนายมารวาน อีเลาะครับ
ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ มีชื่อว่าระบบการจัดการฐานข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาเรามาเรียนกันเถอะค่ะ ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะทำให้การเก็บข้อมูลแบบเก่าถูกเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะคะทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น ค่ะ จากเดิมนะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาประดู่ประชายะลานะคะ ได้มีการนำบันทึกนะคะเป็นแบบ paper นะคะ เพื่อนำเสนอให้กับ ผู้บริหารนะคะ รับทราบในแต่ละวันนะคะ เราจึงมีการพัฒนาเป็น เว็บแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการเรียกใช้งานค่ะ และก็ทำให้ข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะมาถึงในส่วนวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ 1 ก็คือเพื่อพัฒนาระบบการบันทึกการมาเรียนมาสาย และการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาพนมประชายะลาค่ะ 2 ก็คือเพื่อติดตามพฤติกรรมการมาเรียนมาสาย และการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาพดุงประชายะลานะคะ 3 ก็คือเพื่อเป็นการลดภาระลดขั้นตอนในการจัดเก็บเอกสารนะคะ อีกทั้งยังเป็นการลดระยะเวลาในการบันทึกนะคะ เพิ่มความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่นะคะ และข้อมูลเป็นปัจจุบันและถูกต้องค่ะ
ค่ะซอฟต์แวร์ที่ร่วมพัฒนานะคะ ก็จะมี Sublime Text ค่ะ Adobe Dreamweaver นะคะ แล้วก็ FileZilla ค่ะ ส่วน framework ที่พัฒนานะคะแล้วก็จะมีBootstrap ค่ะ แล้วก็ CSS ค่ะ
ค่ะระบบการจัดการฐานข้อมูลนักเรียนนักศึกษาเรามาเรียนกันเถอะนะคะของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพนมประชายะลาค่ะ โดยระบบนี้นะคะจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น 4 ส่วนนะคะค่ะ ส่วนที่ 1 ก็จะมีกลุ่มผู้บริหารนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะจะมีกลุ่มนักเรียนหรือนักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองนะคะ ส่วนที่ 3 ค่ะจะมีกลุ่มฝ่ายปกครองค่ะ ส่วนที่ 4 ก็จะเป็นกลุ่มครูที่ปรึกษานะคะ ค่ะโดยในแต่ละส่วนนะคะจะมีการทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะค่ะมาพูดในส่วนของครูที่ปรึกษานะคะ ครูที่ปรึกษาสามารถเข้าไปบันทึกพฤติกรรมการมาเรียนมาสาย และการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะค่ะ 2ครูที่ปรึกษานะคะ สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูล เพิ่มลบข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะ 3นะคะครูที่ปรึกษาสามารถเข้าไปบันทึกแก้ไขจำนวนชั่วโมงกิจกรรมชดของนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะ และ 4นะคะครูที่ปรึกษานะคะสามารถเข้าไปแจ้งข้อมูลให้กับฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ปกครองผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ
ครับจะมาพูดเกี่ยวกับของฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครองมีหน้าที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา ข้อมูลการมาเรียนมาสายของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็สามารถรับรู้ถึงข้อมูล ของกิจกรรมชดของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ 3 สามารถบันทึกแก้ไข คะแนนจิตวิสัยของนักเรียนนักศึกษา 4 สามารถบันทึกสถิติการมาเรียนมาสายและการขาดเรียนการลาของนักเรียนนักศึกษาได้ครับ เรื่องของนักศึกษามีทำอะไรได้บ้าง 1. สามารถเข้าถึงข้อมูลของการมาเรียนมาสายการขาดการลาของนักเรียนนักศึกษา 2. สามารถเข้าถึงคะแนนจิตวิสัยของนักเรียน ที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็ 3 สามารถเข้าถึงกิจกรรมชดที่เป็นปัจจุบันของตัวเองว่ามีเท่าไหร่ขาดเหลืออีกเท่าไหร่ยังไม่ทำอีกเท่าไหร่ครับ
ค่ะในส่วนของผู้บริหารนะคะก็คือ 1 ผู้บริหารสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล การมาเรียนมาสายและการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษาในทุกระดับชั้นปีค่ะ 2 ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงสถิติการมาเรียนมาสายของนักเรียนนักศึกษา ที่เป็นปัจจุบันค่ะ แล้วก็ 3 ผู้บริหารสามารถที่จะคอมเมนต์หรือติชมผ่านบนเว็บแอปพลิเคชันได้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายฟรีบุษาครับ ครับสรุปผลการใช้เว็บแอปพลิเคชันนะครับ 1 เป็นการพัฒนาระบบการบันทึกจากกระดาษให้เปลี่ยนเป็นฐานข้อมูลออนไลน์ เราสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้น 2. เราสามารถที่จะ ติดตามพฤติกรรมการนักเรียนนักศึกษาและ 3. เราสามารถดูข้อมูลผ่านเว็บแอปพลิเคชัน และเพิ่มความรวดเร็วต่อการใช้งาน และยังสามารถลดทรัพยากรกระดาษได้อีกด้วยครับ
ครับ สำหรับการนำเสนอโปรเจกต์ของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพดุงประชายะลา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ